สวัสดีค่ะ แม่หมอมือทองชารีทาโร่วันนี้ ดวงรายวันประจำวันที่ 15 มีนาคม 2567 โดยวิชายามอัฐการ คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะลงทุนเจรจาคิดหาทางที่จะทำอะไรบางอย่างขยับขยายนะคะ refinancial รถหรืออยากซื้อรถใหม่อยากนำรถเก่ามาปรับปรุงดัดแปลง เพื่อที่จะใช้ในการขนส่งรับส่งหรือหาเงินหารายได้เพิ่มนะเองนะ หรือทำบ้านให้เป็นห้องสำหรับแบ่งเช่า เป็นห้องอาหาร เป็นการค้าขายหรือเช่าที่เช่าตลาดหรือลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำบ้านให้เป็นสำนักงานด้วยนะ เปิดเป็นสถานที่ดูดวงหรือเรียนดูดวงในวันนี้ ทีนี้คนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือเป็นลูกน้องบริวารเรามาช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ ช่วยเรื่องค่าเช่าบ้าน ช่วยหาบ้านให้อยู่ ช่วยในการลงทุนนะคะ ช่วยเรื่องปัญหาหนี้สิน หรือพ่อแม่ของแฟนจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินในวันนี้นะคะ คนเกิดวันอังคาร วันนี้จะมีเกณฑ์ที่มีโชคมีลาภนะคะ มีก้อยซอยห่าง เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> วันนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภ จริงๆ แต่วันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเพื่อครอบครัว หรือมีเกณฑ์ที่จะวางแผนลงทุนอะไรบางอย่างในวันนี้สำหรับคนที่มีแฟนมากกว่า1คน คบคนมากกว่า1คนก็เหนื่อยมากกว่า2เท่านะคะ วันนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะแบบไปออกกำลังกาย ไปหาอะไรกินนะคะ ไปดูแลแม่ หรือพาภรรยาพาแฟนมารู้จักแม่ มารู้จักครอบครัว คนในครอบครัว อาจจะมีสมาชิกเพิ่มมีข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะวันนี้ คนวันพุธมีการเจรจาการเดินทางไกล มีการเสี่ยงโชคนะคะได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้โชคจากเพศตรงข้าม ได้โชคจากทะเบียนรถเลขรถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ดีในการเสี่ยงโชคสำหรับวันนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนการต่างประเทศด้วยนะคะ วันพฤหัสวันนี้จะมีการพูดเรื่องการลงทุนนะคะ กับแฟน กับผู้หลักผู้ใหญ่ มีการติดต่อทางไกลนะคะ มีการขยับขยายงาน ขยายสาขา มีการคุยกันเรื่องแฟรนไชส์ มีการ ลงทุนเกี่ยวกับความรู้ การทำเพจ การทำ ดีไซน์ การทำ digital marketing อะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ จะสำเร็จไหม สำเร็จค่ะ จะมีเกี่ยวข้องกับต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทางไกล หรือมีความคิดที่แปลกๆแหวกแนว แต่ คิดจะทำอะไรวันนี้ให้รีบลงมือทำเลยนะคะ เป็นผลดี คนวันศุกร์มีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน มีเกณฑ์การเจ็บป่วยกระทันหัน มีเกณฑ์ที่จะ มีเรื่องต้องใช้เงิน ว่างั้นเถอะ เงินนี้จะไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าลูกหลานบริวาร ลูกหลานเจ็บป่วยต้อง ผ่าตัดต้องใช้เงิน หรือคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ มีเรื่องต้องใช้เงิน แต่ว่า ก็หาได้นะคะ มีคนช่วยเหลือ ถ้ามีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานหรือเดินทางไกลในช่วงนี้จะเป็นผลดีนะคะ สำหรับคน เกิดวันศุกร์ คนวันเสาร์จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ ได้อสังหาริมทรัพย์ มีการลงทุน แต่ก็ เหมือนเงินเนี่ยค่ะ รอมานานแล้ว แล้วเพิ่งจะได้วันนี้ มีเกณฑ์การเสี่ยงโชคที่ดีในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปดวงรายวัน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ